อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 นะคะ เมษายนนะคะ เจ้วา channel นะคะ ว่าจะใดก่อ
สัมภาษณ์หยัง
สัมภาษณ์แล้วอันคนดวงเฮงเนาะ
เออเออ
เอานั่งลงเลยตา
เออ
มื้อนี้เด้อค่ะ เจวา
เออ
channel เด้อมาหาคุณตาน้อมเด้อค่ะเนาะ
เออเออ
ผู้ใดที่ติดใจของคุณลุงนะคะ ที่ลงไปแล้วที่เพิ่นถูกงวดเมื่อกี้นี้เนาะคุณลุงเนาะ งวดนี้เด้อว่าจะใดฝันจะบอกเจ้าของส่วนตูนะ
บ่ฝันหักมั่นใจ
เออเอา
มั่นใจ
มั่นใจแบบว่าจะไดเว้าให้ท่านผู้ชมเขาฟังเนี่ยเขาชอบ
เออ มั่นใจมันสิออกนั่นล่ะ
โอ
เอาตัวนี้ล่ะบ่เพี้ยนหรอก
้ เออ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 
บ่เพี้ยน
เออ
ซื้อตัวเก่านี่ล่ะ
อันความเป็นมาจะไดวะถึงได้มักกระดอกระเดเถเลขตัวนี้
เออ เออ เจ้าของก็ยังซื้อเบิด หลายแล้ว
เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่
ลอตเตอรี่ก็ไว้หลายแล้ว
ไปซื้อลอตเตอรี่เหยียบ20 ใบ
ป๊าดบ่ตา
เหยียบ20 ใบ
เจ้าน่ะ
ขาดบ่นั่นล่ะ
เออ
ถ้ารวมทั้งลูกมันก็สิลูกมันก็เบิด ซื้อหลายคือกันลอตเตอรี่
ค่ะเออ
มันเคยได้อะนะ
เนาะมันก็เลยได้เนาะ
มันออกบ่ออกกันเสี่ยงเลยนะ
ตัวนี้นะ
ครับ
ตัวใดก็บอกให้ท่านผู้ชมฟังไหมเนี่ยซุ่มเก้าเขาจำอยู่ซุ่มไหมเขาซื้อผู้จำเจ้านะ
เพราะว่ามันอันนั้นแล้ว ฮะ
ว่าเลขตัวนี้เนี่ยตัวใดที่เจ้ามัก
มัน 369
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง369 396เล่าให้เอ็ดหกประตูได้คุณลุง
บาทนี้ บาทนี้ให้เรียนกลับไว้เรียน3663กลับไว้นะ
ค่ะค่ะ
บาทนี้ก็มาเอา6996กลับไว้เท่านี้ก็จบแล้ว
อื มค่ะ
มันสิออกมันก็ออกนี่ล่ะเลขบ่ได้ออกกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะ
เออกลับไปกลับมาอยู่นี่เนาะลุงเนาะอื มค่ะค่ะ
เอาเลย
ตัวนี้นะ
ท่านผู้ชมก็ฝากไว้เป็น
ไปบ้านนาท่านมื้อเช้าเขาเจ้าก็ถามมัน
เขา
ความ
นี่ละ
ว่าจะใดแน่ลุงเขาถามเจ้าว่า
เชื่อนะคะท่านผู้ชมคะพิจารณญาณดูนะคะท่านผู้ชมคะ
เขาเจ้าก็ถาม คักแม่นบ่เพิ่นหนอมว่าก็
เออ
มาเป็นคักอยู่น่ะเจ้าของนั่น
เออตัวนี้นะ
ตัวนี้ก็มั่นใจ
อืมอืม
นะ
ค่ะเพราะ
อืม
เขาก็ถามแซวๆว่านะท่าน
ว่า เลขสูตร
ค่ะค่ะ
มื้อเช้า
ป้าหนอมก็ชอบ
พอแล้ว
นี่บอก
มากนะคะแล้วก็มั่นใจด้วยนะ
เขาเห็นคุณลุงถือหลายเนาะเขาก็อันนั้น
เขาก็เห็นถือ
คะท่านผู้ชม
เออ
ผมก็ โอ้ยถ้าผมมีเงินเด่นคือหมู่นี่
อืม
มันก็ได้หลายเด้อเนาะ
อืมอืม
มันบ่แม่นหน่อยงวดเนาะ
เมียนค่ะ
มัน4-5 งวดแล้วเนาะ
มันถูกมานี่
ถูกมานี่เนาะ
โมเมนต์ธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง
ถ้าถูกอีกงวดนี่ก็
โอ้ที่หกที่เจ็ดเข้ามาละเออ
6 แล้วเนาะ จังว่างวดนี่สิร่องอันทุ่มร่องเบิ่งอะนะ
ค่ะค่ะ
ถ้ามันเข้าก็เห็นพ่อมีเงินจักหน่อยแน่
เขาจะได้ นี่กับเมนแล้วเงินแห่งหายากเนาะลุง
มันหายาก
อืมแม่นความเจ้าหั่นแหละ
มุ่งก็นี่ก็เงินเลขนี่ล่ะมุ่งสันไทยนี่
นั่นน่ะเด้อ เออว่าให้พี่น้องฟังแน่ อืม
มุ่งแล้วหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่
บอก โอ
นี่เอาสันไทย้มาใส่เลยนี่
ก็แม่นแหล้วเนาะตาเนาะมาเมื่อนั้นยังบ่เป็นสีเขียวเฮ้ย โอ
ผมก็มุ่ง
้
อันนี้ก็เงินเลขนี่ล่ะผม
เออ ให้พี่น้องฟังคุณลุงเพิ่นดวงเฮงเพิ่นก็มุ่งบ้านมุ่งช่องเด้อค่ะ เป็นหลังคาสีเขียวเด้อค่ะพี่น้องโอ้คือแดดฮ้อนแถมบ่เห็น
เพราะว่ามัน ตามหลักมันก็อันนั้นยุ่นล่ะเลขมันบ่เพี้ยนดอกเว้ยเลขย่านตั้งแต่มันดังย่านแต่เขาลอกเท่านั้น
ค่ะ อืม อืม เมียนความ
ผมเนี่ยย่านจังสี่
อืมอืม
แต่ ถ้าใจนี่ห้วยเลขมัน
มั่นใจเนาะลุงผมเนาะ
บอกผมมานี่ห้วยผมมั่นใจตัวผมเคยได้นะมันเนาะ
อื มจังหวะ5-6งวดเนาะบ่แม่นธรรมดาได้น้อยหลายได้คนสิถูกถึงขนาดนี้เนาะลุงเนาะ
หน่อยเด้อ
อืม เออ
จนผมว่าเกินร้อยนี่เนาะ
เออ
ผมก็บอกประมาทบ่ดูถูกมันแล้วผมได้นะมันเนาะผู้อื่นบ่เคยถือก็แล้วแต่เดี๋ยวเนาะเพราะว่าผมถือ
ค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ เออ
นี่ตั้งแต่เอี้ยนี่ก็ยังบ่เคยถือเนาะ
<chuckles> ขนาดเอื้อยอยู่ไกลๆ
ซ้ำไหนคนเสียเด้มันจังได้
อือ แม่นค่ะ
อันบอกซื้อปั๊บบ่ได้ถ้าผู้เขาเจ้าสิโซ
แม่นความจริงใจแม่นบ่ล่ะอืม
นี่ ผมไปอันบ้านน้ามะเขียเขาถาม
อืม
บ้านนี้เลขตัวไหนลุง
อืม
ห้วยตัวไหนก็เอาปากกามาก็เขียนให้เลย
ความย้านแต่มันเคลื่อนว่ะ
บ้านนี้พอเลขออกแล้วเห็นแต่โซ่มาหาลุงเลย
อืม
ถือแล้วลุงถือแล้วงวดหน้าบอกเลยเด้อเพิ่นยังว่าอยู่นี่เยิน
อื มเขาเว้าน่ะแสดงว่าเจ้าเขียนให้เขาถูกเนาะ
เขียนให้ถือเขียนสองตัว
ขนาดเจ้าน่ะบ่อยากบอกเลย บ่อยากบอกให้เขาเลยเขียนให้เลย
ผมก็บ่อยากบอกอะนะมันถามก็เขียนให้เลยเอา
อืมๆ เออ
ซื้อ บ้านนี้บ้านน้ามาเขียก็หุ่มมาหาปัญหามัน
ๆค่ะอ๋อ
ก็ห่วยว่ามันใส่ได้อยู่หน้าคิวเติบอยู่เด้อ้อย่ามเข่าคักซะเด้
อืม ค่ะ
เด็กสูตร
อ๋อ
ถ้าย่ามออกก็โดนจังกลับมาอีก
ค่ะ โอ
มัน้บ่เปลี่ยนไผสิซื้อตัวใดก็ยาผมยังเอาตัวของผมอยู่ยืนโตอยู่นี่
ค่ะๆๆคุณลุง
ผมสิยืนโตของผมเลย
จักโตของคุณลุงอยู่เดี๋ยวนี้คิดไว้อยู่เดี๋ยวนี้ซื้อมาอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ
ผมก็ซื้ออัน3663แล้วบัดนี้ก็6996เท่านี้
อื
ผมบ่ได้ซื้อตัวอื่นเด้
ม ค่ะตามตัวเด้ลุง
สามตัวนี่ผมก็ซื้อ369บาทนี้ก็มาซื้อ963แล้วก็มาตดเท่านั้น
อ๋อ อ๋อ เออ
ผมจะบ่ได้ซื้อตัวอื่น
อืมๆอ๋อ
เลยเด้ ถ้าแม่มันบ่ออกตัวนี้ผมบ่ถือเลยนะ
ก็คือจบไป
ก็จบเลย
เพราะว่าเน้นหนัก
ความครับ
มักแห้ง
มักแห้ง
มั่นใจ
มั่นใจ
งวดนี้ก็ได้
งวดนี้ก็
เออฟังไว้เด้อพี่น้องเป็นหยังคุณลุงเราจังมั่นใจแล้วเคยถูกมา5-6งวดแล้ว
ไม่ถ้ามันออกดีๆห่วย
เออ อื
คักก็วังหันเด้อเนาะ
ม
ผมมั่นใจ
ว่ามั่นใจเนาะลุงเนาะ อืม
แล้วก็ผมก็ไปก้อนหมูพร้อมไปหา
เออนั่นแหละๆอืม
อาจารย์ให้เลขนี่ตื่นยามมื้อเช้าผมไปเลย
อืมๆ ค่ะ
ลังเที่ย คู่เพิ่นบ่ทันได้ไปซ้ำไปเจียหมูผม้ไป
โอ ไปหาอาจารย์น่ะ
แล้วไปหาแล้ว
เอออืมๆ
แต่ผู้อื่นมันก็บ่บอกเลยอันนี้ผมไปผมผัดมีของขวัญของหยังไป่นำนั่นนะ
แม่น แม นเออๆๆๆๆเราก็เลยบอกเนาะ ถึกชะตาเดียวก็ว่าได้
ผมไปอันคู่ติวว่ากับผมมื้อนั้นผมก็เอาของขวัญไปให้
อื
แต่ผู้อื่นสิให้บ่ให้ก็แล้วแต่ผมนี่
ม ไม่รู้อันนั้นเนาะอืม
ให้ผมนี่
อื
ผมบอกให้อยากพ่อนฮอดเรา
ม
อย่ากินหลายมันขาสุขภาพเจ้าของ
นี่เออดูแลดูแล
เอาอันเงินนี่ไปหาซื้อเอ็มร้อยพวกนมพวกหยังกิน
อืม อืม แม่น
มันจังบำรุงร่างกายเจ้าของอ่ะนะผมบอกคักเถอะเด้อผมบ่อยากผมนี่บ่กินเลยเหล้านี่
แม่นถูกต้องแหละเออ แม่นแม่น ถูกต้อง
บ่แตะเลยผมนี่
อืมอืมอืม
บ่แตะเลย
คันได้เชื่อแล้วก็เชื่อเนาะ
ครับ
มั่นใจเนาะลุงเนาะ
ผมมั่นใจของผม
อืมมั่นใจอาจารย์นำเนาะ
มันแต่ผู้อื่นสิมันคือผมบ่แต่ผมมั่นใจนะผมว่าสิออกอยู่แล้ว
เออ อ๋องวดนี้ก็ได้
งวดนี้ก็
หักเจ้าของหักคิดไว้อย่างเดียวคือตัวนี้ล่ะ
คือตัวเดียวแม่นไผมาเว้าตัวใดผมก็บ่ไปนะ
อืม อืมบ่สนใจ
บ่สนใจถ้าออกก็ออกนี่ถ้าบ่ออกก็บ่ได้เลยนะ
อีหลี อ๋อ
เสียงซ้ำพุ่นหรอผมมักซ้ำพุ่น
ค่ะ คักอยู่คุณลุงเอ้ยแต่ว่าคุณลุงเล่าซื้อกลับไปกลับมาเด้อค่ะพี่น้อง
กลับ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 
เราสิปีนไปสมมุติว่าอัน3993แล้วก็กลับแล้วก็เลขสามตัวแล้วก็กลับเป็นสามตัวลงห้าประตูหมดเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดอยากซื้อน้ำลาวก็ซื้อเด้อค่ะเพราะว่าคุณลุงน่ะมั่นใจตัวนี้ไปบ้านใดก็
กลับไว้กลับไว้ กลับไว้ ซื้อซื้อ
ไปบ้านใดแล้วก็ซื้อเว้าแต่ตัวเก่านี่ล่ะ
ไปว่านะท่านเขาเจ้าก็ถามหมู่เช้านี่ก็
อืม
เอาโตเก่า
อืม
บอกเขาเจ้าโตเก่าแล้วแต่สิซื้อน่ะนะผมก็ว่าซื้อเด้อซื้อเด้อบ่คุ้มนะ
อื มค่ะ อ๋อ
เขาก็ซื้ออยู่แล้วเพราะว่าเขาก็เบิ่งอยู่ในอันนี้ล่ะ
เออเออเออ
เบิ่งอันอยู่ในไทยอยู่นี่ล่ะ
เบิ่งใน YouTube ของคุณลุงเด้อค่ะ คุณลุงชื่อว่าจังไดก็ตาน้อมเนาะค่ะบ้านหนองไผ่เด้อค่ะพ่อหนอมเด้อค่ะ
พ่อหนอมพ่อหนอม ครับ
เราอยู่บ้านหนองไผ่เราก็ถึกมาแล้ว 5-6งวดถ้าถึกงวดนี้เนาะโอ้ยตายตายค่ะ
อยู่บ้านหนองไผ่ เบิ่งงวดนี่มันสิเข้าบ่
ลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้หลายใบเถอะเด้อค่ะพี่น้อง
หลายไว้
ตัวใดแน่ลอตเตอรี่บ่เอามาโชว์บ่
บ่ลอตเตอรี่ก็ตัวเก่านี่ล่ะ
บ่
ครับ
เอาสันพี่น้องตัวเก้าเด้อค่ะลอตเตอรี่ก็
พว กผมยังซื้อเป็นชุดเลยเนาะ
เป็นชุดใหญ่เลยแม่นบ่ค่ะเอ
เป็นชุดใหญ่เลย 800 ชุดใหญ่เลย
อ พุ่นน่ะเราซื้อลอตเตอรี่ไว้หมดเลยเด้อค่ะ ประมาณเท่าไหร่ก็คุณลุง20กว่าใบ
มันรวมทั้งห้างลูกนี่มันก็สิ 20กว่าพุ่นแหละเนาะแต่ห้างพ่อก็ยัง
เออ ตัวนี้บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง
10กว่าเนาะห้างพ่อ
เออเออเท่าของลูกของอย่าง20กว่าใบพุ่นนั้นเนาะลุงพอฮอดมื้ออันนั้นอีกเท่านั้นเนาะ
ลูกก็ ต้อง 20 กว่าใบ บ้านนี้ผมสิซื้อได้ซื้อตั้งแต่ลอตเตอรี่
อื
ซื้อรัดไว้
มอืมอืมลอตเตอรี่มันเพิ่นได้หลายตัวแล้วเนาะคุณลุงเฮาก็เสี่ยงไว้เนาะ
มันผัดอ่านหลายโจรเดี๋ยวตั้งหามัน
แม่นเธอมันถูกรางวัลนั้นรางวัลนี้เนาะลุงมันก็อันนั้นไป
มันสิถือรางวัลนะ
เออแต่เธอนั้นก็ค่ะ
เอาโรดบอกเลย
ค่ะ
ใส่เลยกล้าตัดสินใจกล้าได้
มั่นใจเนาะลุง มันเนาะลุงเนาะ
มั่นใจ
ตาหนอมเด้อค่ะตาหนอมตัวเฮาเด้อค่ะเพิ่นละมั่นใจเถอะเด้อค่ะพี่น้อง ตัวเดียวอันนี้เพิ่นสิจัดหนักอยู่เด้อแค้นๆจังๆอยู่ได้เดี๋ยวนี้น่ะ
มั่นใจมั่นใจ ถ้าห่วยมันออกตัวนี้ดีห่วย
อื
คนนี่เต็มเฮี้ยนเลยเดี๋ยว
ม แม่นค่ะ
เต็มเลย
อ๋อขันออกแค้นๆตัวนี้ เดี๋ยวสิไปหาอาจารย์เพิ่นดูอาจารย์ก็คือสิเว้าตัวเก่าแหล้วเนาะ
อาจารย์กับตัวเก่า
อ๋อค่ะ
มันที่บ่ตัวผมเลยดิ
อื
ถ้าผมไปมันสิบ่ตัวเลย
ตัวใดตัวใดกับตัวนั้น
ตัวใดก็ตัวนั้นเลย
สม่ำเสมอ
มันสิบ่เพี้ยนเลย
อืม
มันสิบ่ว่า ผู้นี้ไปปล่อยตัวใหม่ผู้นี้ปล่อยตัวใหม่บ่ปล่อยปล่อยตัวเก่าเลย
อืม บ่มีเออ
จบเลยถ้าออกก็ออกบ่ออกก็ บ่ออกไปเลย
คุณลุงก็มั่นใจเนาะ
เออมั่นใจ
ท่านผู้ชม
มั่นใจเนาะ
ส่วนตัวละ
คะที่คุณตาพูดอยู่นะคุณตาหนอม
อาจารย์ขนาดเลยว่ะงวดนี้
เคยได้
พูดอยู่ คือคุณตานี่มั่นใจเลข
นำ
ก็ย่าแล้วคนอื่น
สูตรของอาจารย์ยุทธ
อาจารย์
เขาบ่เคยได้เนาะ
มากเลยนะ
คน
คุณลุง
คะไม่ใช่เลขฝันนะคะเป็นเลขสูตรของ
อื่นบ่เคยได้ก็บ่ทันเชีย
แม่น
อาจารย์ยุทธนะคะ
แนวไปเชีย5 6 7งวดไปพุ่นมันก็ไปจังหนึ่งเด้
อื
เลขซ้ำมันเข้าอยู่
ม
อาจารย์บอกนะคะ
เย็นเฮาเอาเลย
เหมือนตาหนอม
แม่น
เฮาซื้อเอาเลย
ว่านะถ้าเข้าก็จะเข้าเลยถึง
อืม
นี่ล่ะ
8 งวด 10 งวด แต่ถ้าไม่เข้าก็จะไม่เข้าเว้นอยู่
ค่ะเอาขอบคุณหลายๆเด้อคุณลุง
ครับ
ระหว่าง
เด้อคุณลุงก็เน้น
ครับครับ
5-6 เดือนนะคะท่านผู้ชม
ย้ำคำเก่าเด้อค่ะเจ๊วาก็มาถามให้เลยเด้อค่ะพี่น้อง
คำเก่าคำเก่า
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊วาเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะคุณลุงเนาะเดี๋ยวจังได๋เฮาก็เบิ่งไปงวดนี้
ครับ เบิ่งไปเขาก้อนงวด
สิเป็นจังไดก็ได้ ค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ